อุ้ย
นี่แกมันใครว่านั่นน่ะ
เจ้าจอด
ก็ฉันน่ะกลับมาแก้แค้นแกหน่อย
เจ้า ทอดทอดมันสุดยอดจริงๆเลยเจ้ามันนี่
โอ้ย
ไม่ใช่สิมันเป็นเลื่อยแบตเตอรี่ท่อนนี้ใหญ่มากผมยังเลื่อยออกเลยอะ
เออไม่ไหวแล้วแกมันหลายรอบแล้ว
ว่าอยากรู้ว่าท่อนเนี้ยมันจะออก
นี่ อ่ะ
ออกเหมือนกันค่ะลองเลย
อ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ต้องฉันอ้า อาฟ ยา โอ้เออว่าลำเป็นว่าลำเออเออเออ
ไม่น่าเชื่อเลยบีมเฮ้ยสุดยอดเลย บีมจับดีๆนะบันไดอะ
เออ
จะทำอะไรกันคะนั่น
เออนี่นะโอ
ผมจะปีนบันได
้ย น้าไปตายฟ้า
ไม้อันนี้ภูเขาข้าม
อ้า
ไม่ต้อง
ค่ะเดี๋ยวฉันมีตัวช่วยให้ไม่ต้องปีน
ไอ
ตัวช่วยอะไรล่ะครับ
้
นี่ค่ะในกล่องเขามีอุปกรณ์ตัวต่อให้ด้วย
เออ
โอ้ต่อให้ยาวขึ้นเหรอครับ
ใช่ไว้สำหรับตัดกิ่งที่สูง
อุ้ยไหนลองต่อเลยครับผมอยากได้แบบยาวที่สุดเลยอะได้ไหม
เออ
ได้ค่ะได้
โอเคครับต่อให้ผมดูหน่อยครับบีมเล่นตรงนี้อย่าไปไหนนะเดี๋ยวป้าดูคุณผู้หญิงเขาต่อเลื่อยให้ยาวก่อน
เออ เออเออ เออ เออ อืม ในที่สุดมันก็ตายสักที
อ้าวต่อเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ต่อเสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่
ยาวยาวมากเลยครับ
เออ หมุนไฟมานานมาก
เอาตัวเลื่อยเนี่ยมาใส่ตรงหัวที่เราต่อแล้วก็เอาตัวแบตเตอรี่เนี่ยไปใส่ตรงท้าย
อ๋อ อ๋อถอดแบตออกแล้วแบตมาใส่ตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วมันจะใช้งานยังไงครับคุณผู้หญิงพอมันยาวๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็มาควรว่ายน้ำมันเป็นแบบกวนๆดิ
โอ้ยาวมากเลยครับ
ลงปลายไป
อ๋อ
ก็จะใช้
ปุ่มกดต้องใช้ใช้ตรงนี้แทน
เออใช่
โอ้โหติดเลยติดเลย
เอาเอาไปใช้เลยค่ะเนี่ยมันหนักมาก
ถือแล้วโอเคโอเคได้ครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมลองตัดเลยนะครับคุณผู้หญิงเอาเลยนะ
ย้ายเห็นว่ามาล้างแค้นอีก